จริงๆเนี่ยเขาจะทำบุญให้กับบรรพบุรุษเขาแล้วเขาก็จ้างรถแห่เนี่ยนะฮะมาจัดโชว์ดนตรีปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะมันมีแก๊งอดีตทหารเกณฑ์เนี่ยนะฮะบุกเข้ามาแทงเนี่ยนะฮะแล้วก็มาตีกับคนที่เขาทำงานบุญรถแห่คนเจ็บเนี่ยชื่อว่าคุณกนกพลเดี๋ยวลองดูคลิปก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ชมครับนี่คือภาพที่บ้านศรีสมบูรณ์อำเภอกระนวยจังหวัดขอนแก่นเสียงที่ได้ยินว่าลูกกูลูกกูลูกกูเนี่ยคือป้าคำเกล็ดนะฮะแกเป็นแม่ของคุณกนกพลซึ่งถูกแทงเนี่ยนะฮะคือถามว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเปิดคลิปเสียงคอไว้ด้วยเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เราไปเจอกับป้าคำเกล็ดป้าคำเกล็ดเนี่ยก็บอกว่าในหมู่บ้านเขามีการจัดงานรถแห่แล้วเขามีการทำบุญให้กับบรรพบุรุษหลังจากนั้นเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยเข้าใจว่าต่างถิ่นใช่ไหมบุกเข้ามาคุณผู้ชมฮะแล้วก็มาทำร้ายลูกเขาขณะที่น้องกนกพลไหนเปิดภาพคุณกนกพลให้ดูหน่อยตัวของคุณกนกพลเองวันนี้บาดเจ็บนะฮะมีเมียคอยประคบประงมอยู่ถามบอกคุณกนกพลมันเกิดอะไรขึ้นแกบอกว่าครอบครัวแกจัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษแล้วลูกหลานก็มีการบวชให้เลยจ้างรถแห่มาแห่ฉลองนาคในระหว่างนั้นเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ๆมันมีวัยรุ่นต่างถิ่นเข้ามาต่อยน้องเขา5คนเขาในฐานะเจ้าภาพจึงเข้าไปเคลียร์ปรากฏไอ้แก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้หาว่าน้องเขาไปเหยียบเท้าแล้วไม่ขอโทษแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยเจ้าตัวถูกทั้งเตะทั้งถูกต่อยเห็นบอกว่าตอนโดนเตะนี่ตัวลอยเลยเนี่ยนะฮะขนาดแม่เข้ามาห้าม5คนนี้ยังไม่ฟังนี่ฮะ เห็นบอกว่าเขาไม่เคยทะเลาะกับใครแต่ปรากฏว่าไอ้แก๊งนี้เข้ามาตีเขาเฉยเลยเดี๋ยวมีเสียงคนเจ็บลองฟังเสียงสัมภาษณ์ดูก่อน
เริ่มต้นก็คือ จะเป็นงานบุญครับงานบุญบวช ฝั่งผมก็เป็นเจ้าภาพครับเป็นเจ้าภาพ และทีนี้ผมก็ร้องเพลงอยู่บนรถแห่ แล้วทีนี้ก็ ร้องเสร็จงานพอดีครับ ก็จะไปเอาเงินมาจ่ายรถแห่ครับ
ล่าสุดเห็นบอกแม่เขาพาลูกไปแจ้งความเปิดภาพอินเสิร์ตขึ้นมาหน่อยเห็นบอกพาไปแจ้งความเรียบร้อยและที่น่าตกใจก็คือ คดีนี้เห็นบอกเป็นทหารเกณฑ์
ใช่1คนเป็นทหารเกณฑ์ปลดประจำการนะแล้วก็มากับเพื่อนๆทั้งหมด5คนด้วยกันเบื้องต้นเองเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปได้ภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมาเป็นวงจรปิดวินาทีที่กลุ่มแก๊งทหารเกณฑ์5คนนี่แหละที่กำลังรุมทำร้ายยืนล้อมอยู่คุณผู้ชมเห็นมุมซ้ายบนนะ แล้วก็รุมกระทืบเนี่ยฮะคุณกนกพลคนเดียว
แล้วแม่เขาร้องอุ้ย
นี่
อุ้ยตายแล้ว นั่นแม่มั้งเนี่ย นี่ฮะ
แล้วเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วกนกพลถูกกระทืบจนกระทั่งสลบอยู่ตรงจุดนี้ถูกแทงด้วยมีหลานของกนกพลอีก1คนก็ถูกไล่ฟันเหมือนกันได้รับบาดเจ็บ
อุ้ยตายแล้วนี่ฮะ ล่าสุดไหนเปิดภาพหน่อยแก๊งทหารเกณฑ์โดนคุมตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ทั้งหมด5 คน
ผู้กำกับกระนวยนะฮะพันตำรวจเอกประสานแน่นอุดรไหนเปิดโฉมหน้าขึ้นมาให้ดูหน่อยสิทั้งหมด5คน
ครับ
มันจะมีภาพไม่ใช่เหรอที่เขาคุมตัวกันมาเนี่ย
ใช่ นี่
นี่เป็นยังไงสุดท้าย
เบื้องต้น1คนที่เป็นมือมีดเนี่ยเราไปสอบถามมือมีดอ้างว่าตัวเองไม่ใช่ทหารแต่ว่าใส่หมวกลายทหารอยู่นะฮะเราก็สอบถามเจ้าตัวบอกว่าก็มีปัญหามีปากเสียงกันนิดหน่อยก็เลยมีเรื่องกันเกิดขึ้นมีดก็ไม่ได้พกไปนะเก็บได้แถวๆนั้นแล้วหยิบขึ้นมาแล้วก็เลยแทงไป
มีเสียงคนก่อเหตุนะฮะ
ผมก็มาป้องกันตัวถ้าผมตั้งใจว่าผมสิแท่งอีหลีผมก็แท่งตั้งแต่ ตอนที่ล้มแล้วครับตอนที่ผมเจ็บเลย
มีอยู่บ่ผู้ใดเป็นทหารมีบ่
บอกครับ
คือว่ามีทหารไหมผู้ใดเป็นทหารมีบ่
นี่ฮะ